สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา อธิบายโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ ว่ายังไง คือนี่ครับ สี่พันห้าร้อย แถมหนึ่ง คือเราจะได้ตู้ตัวนี้ แล้วก็อีกหนึ่งหลังที่เหมือนกัน แถมหนึ่งหลังที่เหมือนกันเลยครับ ในราคา สี่พันห้าร้อย ดูข้างในครับ เปิดให้ดูข้างในด้วย นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ขนาด ความกว้างจะอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนครับ สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบ สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซน ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นก็จะราคาจะตามนี้เลยครับ สี่พันห้าร้อย แถมหนึ่ง คือเราจะได้ สองหลังครับ ซื้อหนึ่งหลังแถมอีกหนึ่งหลัง แบบเดียวกันเลย ขนาดเดียวกัน หรือว่าถ้าเรา ไม่อยากได้ตู้เสื้อผ้าเป็นสองหลัง เราก็สามารถไปค้ากับ สินค้าตัวอื่นที่ราคาเท่ากันได้ครับ สมมุติเราเอาตู้เสื้อผ้าหนึ่งหลัง เอาที่นอนหนึ่งแผ่น อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ก็ได้เหมือนกัน ในราคา เราจ่ายแค่ สี่พันห้าร้อย เราจะได้สินค้าสองตัวครับ สองตัวเลย ถ้าอยากได้ตู้เสื้อผ้าทั้งสองก็ได้ครับ ได้หมด หรือเราอยากค้ากับสินค้าตัวอื่นที่ราคาเท่ากันนี่ก็ได้นะครับ นี่แหละครับ โปรโมชั่นก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะมีอีกหลายตัวหลายราคาครับ มีหลายรุ่น เดี๋ยวจะทยอย ทยอยทำคลิปให้ดูเรื่อยๆครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ